สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel ค่ะ มื้อนี้รถบัสก็กลับมาบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอดี มาเล่นค่ะพี่น้อง พอดีเห็นต้นผักหวานมันออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งต้นผักหวานกันเด้อค่ะ ตรงนี้ก็มีประมาณสองสามต้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาดินมาลงเนาะค่ะ เอาดินมาลงไว้รถหนึ่งแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะ ไอ้พ่อเพิ่นก็เลยเอาผักหวานมาปลูกไว้เนาะค่ะ ผ่านไปประมาณสามสี่ปีแล้วค่ะ ก็บ่ได้ รถบัสก็บ่ค่อยได้สังเกตบ่ค่อยได้เบิ่งจักเทื่อเนาะค่ะ มาปีนี้มันออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกว่าสิลอยเก็บไปแกงอยู่ค่ะ พ่อเพิ่นว่าเอาไว้เอาในมัน เพิ่นว่าเอาไว้เอาเมล็ดมันเนาะค่ะ เอาไว้ถ้า เอาไว้ถ้าไปปลูกอีกเนาะค่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง จักสิติดเมล็ดให้บ่เนาะค่ะ ที่เห็นออกดอกนี่ก็ต้นเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เป็นก้างเป็นง่าอยู่นี่ค่ะ บอกเพิ่นรูดใบออกให้เอายอดมันเพิ่นก็บ่ บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ ทันได้มีเวลาว่างเนาะค่ะ พู้นน่ะค่ะ ดอกเป็นตาแกงแซ่บคือหยังนี่ค่ะ แกงใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ปลูกใส่กับต้นตะขบเนาะค่ะพี่น้อง เป็นต้นพี่เลี้ยงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นบักนาวเพิ่นพร้อมเด้อค่ะ ดกดกค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ไอ้ดอกมันค่ะ เป็นกองลงอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นบักนาวเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบระบบน้ำหยดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกจากนี่เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งค่ะ พอดีก็พาลูกน้อยมาเล่นบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งพร้อมเนาะค่ะ แต่ดอก แต่สวนดอกไม้เลาก็งามล่ะค่ะพี่น้อง มีสวนผักอยู่หลังบ้านอีกเด้อค่ะ บ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนบักนาวเพิ่นล่ะค่ะ เดี๋ยวย่างไปทางพี้ก่อนค่ะพี่น้อง ออกทางไปทางไอ้นี่มันแดดเนาะค่ะ เดี๋ยวย่างกลับเข้าทางในเรือนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนบักนาวเนาะค่ะ ก็รกจักหน่อยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะโซนนี้โซนล้างถ้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นบักนาวก็มีอยู่สิบกว่าต้นก็เอิ้นว่าสวนได้อยู่ดอกเนาะค่ะ ภาพอาจจะย้อนแสงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายหลายเด้อค่ะ บักนาวเพิ่นดกดกค่ะพี่น้อง ตอนปลูกก็บ่คิดว่าสิมันแตกกิ่งหลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราซื้อเป็นกิ่งตอนมาปลูกเอาเนาะค่ะ มันก็แตกกิ่งจนได้มุดเข้าไปเอา ไปเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ปลูกใส่ท่อเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกใส่ท่อแล้วไอ้ บักนาวก็พันธุ์น่าจะแป้นพิจิตรเนาะค่ะ ที่ลูกใหญ่ใหญ่น่ะค่ะ เก็บขายหลายรอบแล้วค่ะพี่น้อง ก็ลูกมันก็กำลังขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง กำลังสิใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก่อนเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน่ะ เราเก็บไปขายแล้วเนาะค่ะ แม่เลาเก็บไปขายแล้วค่ะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้
นี่นะ นี่มา
มีหม่ำอีกแล้ว ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบักนาวกับต้นผักหวานเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ
นี่นะ
พู้นค่ะดกดกค่ะพี่น้อง
นี่นะ
ลูกก็แอบล่ะค่ะพี่น้อง
นี่มานี่มา
รถบัสก็ไปอยู่บ้านแฟนเนาะค่ะ ก็โดนโดนจั่งกลับมาบ้านเจ้าของเทื่อเนาะค่ะ ก็มันก็บ่ได้อยู่ไกลเด้อค่ะ พอดีเราก็คาลูกน้อย เราก็บ่มีเวลากลับมาบ้านเราเนาะค่ะ พาขี่รถมาก็ มันแดดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ